สวัสดีทุกท่านนะคะ อ่าวันนี้เราก็รู้ผลฮานอยกันแล้วเนาะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ แอดก็ลุ้นตามไปด้วยนะคะวันนี้เนาะ ลุ้นกันหน้าจอลุ้นกันหน้าจอเลยนะคะวันนี้ อ่ะ <laughs> ก็อาจจะไม่ผิดหวังนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่า ตัวที่เราเน้นไว้มันไม่มาอย่างที่เราคิดนะคะ เนาะ ไปเข้าในชุดนั่นกันเนาะที่เราไม่ได้เน้นกันไว้นะคะ อ่าเนาะก็ขออภัยจริงๆเนาะ อ่ะมาดูในพิเศษนะคะออกกันที่ เจ็ดศูนย์แปดเนาะ ข้างล่างสองแปดนะคะ ข้างล่างสองแปดเนาะ อ่ะพิเศษเนาะ แอดให้เพื่อนๆนะคะ สอง สามสี่ แอดให้สามกับสี่นะคะ ไปเข้าในชุดสองเนาะ อ่ะ ส่วนในสูตรนะคะ มีแค่ แปดหนึ่งนะคะก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆเนาะ มีแค่แปดหนึ่งกันนะคะเนี่ย ไม่มีแปดสองสองแปดเนาะ ขออภัยนะคะ อ่ะมาดูปกติเนาะออกกันที่ ห้าห้าสาม ข้างล่างแปดเก้านะคะ ก็ เนาะแอดให้ที่ศูนย์ สี่เนาะไม่ได้ให้ที่ห้านะคะ ก็ขออภัยเนาะมาเข้าในชุดนี้กันนะคะเนี่ย โอ้ ที่เราเลือกไว้มันไม่มาอย่างที่เราตั้งใจไว้เลยนะคะวันนี้เนาะ มาดูในชุดคู่นะคะ ห้าสามเนาะแอดให้ห้าหนึ่ง แอดบอกเพื่อนๆว่าแอดชอบที่ห้าหนึ่งนะคะ มาโผล่กันที่ห้าสาม <laughs> เนาะมาเข้าในชุดที่เราไม่ได้เลือกกันไว้นะคะก็ขออภัยนะคะ ชุดล่างนะคะ แปดเก้าเนาะก็มาเข้าในชุดที่เราเลือกกันไม่ได้เลือกกันไว้นะคะก็คือแปดเก้าเนาะ แอดเลือกแปดหนึ่งนะคะมาโผล่แปดเก้าเนาะ พลิกล็อกกันไปนะวันนี้ นะคะแต่ว่าถูกในสูตรเนาะ ในสูตรที่เราไม่ได้ ตั้งใจที่เลือกไว้เลยนะคะ เนาะ มาดู วี ไอ พี นะคะ ออกกันที่แปดศูนย์สองนะคะข้างล่าง อ่ะเจ็ดห้า ในสูตรนะคะ ไม่มีนะคะศูนย์สอง และเจ็ดห้าก็ไม่เข้าเนาะ ในชุดวิ่งนะคะสองกับสาม มาเข้าในชุดสองนะคะ อ่ะยังเข้าวินนะคะ แต่หลุดในคู่ อ่ะวันนี้เราจะมาทำสูตรกันต่อเนาะ ในวันที่ เจ็ดนะคะ อ่ะมันจะมืดนิดนึงเนาะ อ่ะ หวยฮานอยนะคะรวม สามหน่วย ในชุดเดียวนะคะ อ่ะเขียนไม่ค่อยสวยขออภัยเนาะ <laughs> มาเดี๋ยวมาดูในชุดวิ่งกันก่อน จะขอเขียนกันก่อนนะคะ วิ่งพิเศษ วิ่งปกตินะคะ วิ่ง วี ไอ พี อ่า สิบสองชุดนะคะ คัด ตัด เหลือ แปดชุดนะคะ อ่ะ แอดจะเขียนชุดรวมก่อนสิบสองชุดแล้วเราค่อยมาตัดเป็นชุดสีกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะในชุดนี้ โอ้โห แอดคิดว่าสวยอยู่นะคะในชุดนี้เนาะวันนี้วันนี้เลขสวยนะ นะสวยมากนะคะวันนี้ น่าจะเข้าวินง่ายๆไม่ต้องเลือกยากนะคะ อ่ะมาดูชุดแรกกันเลยนะคะ ชุดแรกนะ ศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์แปดนะคะ ศูนย์เก้านะคะ และศูนย์ศูนย์อ่ะ ที่รู้ๆอ่ะ ติดศูนย์นะคะในงวดนี้ เนาะ มาต่อมาเลยนะคะ หนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า และหนึ่งศูนย์นะคะ ต่อมานะคะ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า และสองศูนย์นะคะ อ่ะ ในชุดนี้แอดคิดว่ายังไงก็ติดนะ ติดศูนย์นะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูในชุดเพิ่มนะคะ เพิ่ม แอดจะขอเพิ่มในชุดนี้เนาะ ขอเพิ่มกันที่ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์สี่ หกห้า เจ็ดหก ห้าสี่ อ่าเพื่อนๆไม่ต้อง คิดอ่าดูเลขนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวแอดจะมาเลือก ในตัว ในชุดนี้ให้เหลือแค่แปดชุดนะคะ อ่านี่จะเป็นเลขที่แอด เขียนรวมๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดกันเหลือแปดชุดในชุดสีนะ อ่าเพื่อนๆก็จะมองโอ้ทำไมมันเยอะจัง แอดไม่ได้ให้ซื้อหมดนะคะ <laughs> เนาะแอดแค่เขียนเลขรวมให้ก่อนนะคะ อ่ะ จะมาคัดให้กันเหลือแปดตัว เนาะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นเลขที่แอดคัดไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในสี อ่ะมาดูในชุดวิ่งกันก่อนนะ อ่ะพิเศษนะคะแอดจะให้วิ่งกันอยู่ที่ แปด เก้า ศูนย์นะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในชุดนะของพิเศษนะคะในชุดวิ่ง ส่วนปกตินะ อืม อืม กำลังคิดว่า มันน่าจะมาโผล่ในชุด แอดว่าน่าจะติดกันอยู่ที่ แปดนะคะ เจ็ดนะคะ และห้านะ อ่ะ ปกติจะมีแปด เจ็ด ห้านะคะ ส่วน วี ไอ พี อืม วี ไอ พี นะคะ สอง อ่ะ สอง สาม สี่นะคะ เนาะ อ่ะ ในชุดนี้ติดกันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคัดกัน อ่า ชุดรวมกันไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคัดในสีที่เราเน้นกันนะคะ เนาะ อ่ะ เราจะมาคัดกันในวันนี้เลย เอาเราจะใช้สีส้มนะคะในการคัดเนาะ อ่ะ ชุดพิเศษนะคะ แอดขอให้มาที่ศูนย์นะคะ ศูนย์ เก้านะคะ อ่ะ จะติดกันที่ศูนย์กับเก้านะ ส่วนปกตินะคะ จะติดกันอยู่ที่อ่า ติดที่ห้านะคะ ห้า แล้วก็เจ็ดนะคะ อ่ะ ปกติจะติดที่เจ็ดกับห้านะคะ ส่วน วี ไอ พี จะติดกันอยู่ที่สามกับสี่นะคะ ในวันนี้นะ จะติดกันอยู่ที่ชุดนี้นะ แอดลืมเขียนวันที่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวฮานอยวันที่ เขียนตรงไหนดี <laughs> อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เจ็ดเนาะ เจ็ดสิบสอง หกสามนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นวันที่เอาลืม อ่ะมาดูในชุดกันเลยนะแอดขอเลือกกันที่ ตัวแรกนะคะ ตัวที่หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ตัวที่สองนะคะ ศูนย์เก้านะคะ อ่ะตัวแรกศูนย์เจ็ดตัวที่สอง ศูนย์เก้า มาตัวที่สามนะคะ หนึ่งแปดนะคะ และ ตัวที่สี่นะคะ อ่ะสองเก้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ตัวที่สี่ อ่ะตัวนี้จะใช้สีเหลืองเนาะ ตัวที่ห้านะคะ ศูนย์สามนะคะ ตัวที่หกนะคะ เจ็ดหกนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวที่เจ็ดนะคะ ห้าสี่นะคะ ตัวที่แปดนะคะ หกห้านะคะอ่ะครบแปดตัว แปดตัวนี้นะคะที่แอดเลือกไว้เนาะ อ่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะอันนี้ แอดเลือกพิเศษให้นะคะ ที่ในชุดนี้นะคะ อ่ะปกติชุดนี้นะคะ และ วี ไอ พี นะคะ ติดสามกับสี่นะคะ ส่วนในตารางนะคะแอดเลือกที่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งแปด สองเก้า ศูนย์สาม อ่ะและ หกห้าเจ็ดหก และห้าสี่นะคะ อ่ะ นี่จะเป็นทั้งหมดแปดตัวนี่เราเลือกกันไว้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ แปดตัวเนาะ อยาก ตัวที่แอดชอบนะคะ <laughs> แอดชอบมีมีแอดจะชอบอยู่ประมาณสี่ตัวในชุดนี้เนาะ ในแปดตัวนี้แอดเลือกไว้ให้นะ แต่ถ้าที่ชอบนะคะ ฟันธงนะ แบบฟันธงหลักๆนะคะ แอดขอกันที่ เก้านะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ แอดขอเลือกที่เก้านะ ชอบอยู่ที่นี่นะคะ สองเก้า ศูนย์เก้านะคะ สองเก้าศูนย์เก้านะ ส่วนปกตินะคะ แอดชอบที่ศูนย์เจ็ดนะคะ กับ เจ็ดหกนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว แอดชอบอยู่ที่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สองแปด และ เจ็ดหก เนาะ ส่วนปกตินะคะ แอดชอบกันอยู่ที่ เจ็ด นะคะ เนาะ เจ็ด วี ไอ พี แอดชอบกันอยู่ที่ แอดลืมไปหนึ่งตัวนะคะ เนาะ ทันไหมเนี่ย อืม ชอบอยู่ที่เจ็ดกับสี่นะคะเนี่ย เนาะ ชอบนะคะ ลืมเลย ชอบมากอยู่นะ อ่ะ ขอเป็นตัวที่ห้านะคะ อืม อ่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในสูตรที่แอดคำนวณเนาะ อ่ะ ชอบในเลขที่แอดคำนวณนะคะ อ่ะ ผิดถูกประการใดขออภัยเนาะ วันนี้มาลงเร็วให้หน่อยเนาะ อ่ะ มีคอมเมนต์อยากให้ลงเร็วนะคะ ก็เอาใจแฟนตัวยงกันไปนะคะ <laughs> เนาะ อยากให้ได้เลขกลางคืนก็ อ่ะ จะลงกลางคืนเลยเนาะ ถ้าไม่ติดขัดก็จะลงให้เลยนะคะ อ่ะ นี่ก็ เริ่มลงเลขให้แล้วนะคะ แล้วไปพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะ ไปลุ้นกันตอนเย็น กับฮานอยนะคะ พิเศษตอนห้าโมงเนาะ และก็หวยลาวนะคะ วันพรุ่งนี้ไปรับชมคลิปกันนะ แอดทำคลิปหวยลาวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมไปชมกันนะ แล้วก็มีเลขในดวงใจกันนะคะ วันพรุ่งนี้มาลุ้นหวยลาวกัน ตอนสองทุ่มเนาะ กว่าๆนะคะ อ่ะ ลาคลิปนี้ไป ขอบคุณค่ะ